สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ Mitsubishi Triton นะครับ ปี 2016 กุญแจหายหมดนะครับ คันนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ Smartkey นะครับรีโมทดอกนี้นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนกุญแจนะครับ ยังสตาร์ทรถยังกดรีโมทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการลงทะเบียน กุญแจนะครับ ให้สตาร์ทติดกดรีโมทได้นะครับทำเสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งครับ ครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจ รีโมทดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องรื้อไม่ต้องถอดอุปกรณ์ใดๆภายในรถเลยนะครับ โปรแกรมผ่านระบบ OBD รถลูกค้านะครับ รีโมทตรงรุ่นนะครับ ระบบเดิมแท้ศูนย์ทุกอย่างนะครับ ทดสอบสตาร์ทก่อนนะครับ สตาร์ทติดใช้งานปกติเลยนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกครับ กระจกพับเหมือนเดิมนะครับ ปลดล็อกนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับทำกุญแจรถหายนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 0826166655 บริการทำถึงที่นะครับ